ทรนด์ Digital Marketing ตั้งแต่ปี 2020 มีแนวโน้มที่จะใช้ Influencer มากขึ้นถึง 30% สวัสดีค่ะ แก้มจากทีมคอนเทนต์ Youpik Thailand ค่ะ Influencer คือผู้ทรงอิทธิพลบนโลกโซเชียล จากการสร้างคอนเทนต์ต่างๆ ลงบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook Instagram หรือว่า Twitter ค่ะ หาก Influencer คนไหนมีผู้ติดตามมาก ก็จะยิ่งมีความน่าเชื่อถือ และมีอิทธิพลบนโลกโซเชียลมีเดียมากขึ้นเท่านั้นค่ะ Dropshipping นะคะ เป็นเทรนด์ธุรกิจที่กำลังมาแรงมากๆ เพราะว่านอกจากจะไม่ต้องสต็อกสินค้าเอง ไม่ต้องมีหน้าร้าน แล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะด้วย แต่ว่าถ้าเราอยากจะทำ Dropshipping ของเราให้โดดเด่นเนี่ย ก็ต้องมีตัวช่วยนะคะ อย่าง Influencer นั่นเองค่ะ เพราะว่าเทรนด์ Digital Marketing ตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมานะคะ มีแนวโน้มที่จะใช้ Influencer มากขึ้นถึง 30% ซึ่งข้อดีตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้ร้านค้าของเรามีความน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่ดาราเซเลบหรือว่าคนดังที่จะเป็น Influencer ได้นะคะ คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยก็เป็น Influencer ได้เหมือนกัน แค่เริ่มต้นจาก 1. หาความถนัดของตัวเองให้เจอ มองหาก่อนว่าเราถนัดอะไร มีประสบการณ์กับสิ่งไหนเป็นพิเศษ แล้วเล่าเรื่องราวออกมาจากความรู้สึก ก็จะทำให้น่าเชื่อถือมากขึ้น 2. เลือกกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งสำคัญมากๆ เพราะว่าการกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยจะทำให้คอนเทนต์ของเรามีคุณภาพ เข้าถึงความสนใจของคนกลุ่มนั้นได้อย่างดี 3. เลือกใช้ช่องทางที่เหมาะสม เราต้องตีโจทย์ให้แตกว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยใช้ช่องทางไหนมากที่สุด เช่น คนรุ่นใหม่ที่สนใจเรื่องไลฟ์สไตล์ การท่องเที่ยว อาหาร หรือว่าการออกกำลังกาย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ Instagram ส่วนคนที่มีอายุขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะชอบเล่น Facebook ส่วน YouTube และ TikTok จะเน้นไปที่คอนเทนต์วิดีโอ ทำให้เข้าถึงกลุ่มคนได้หลากหลายช่วงอายุขึ้นนั่นเอง 4. Entertain ผู้ชมนอกจากจะสร้างคอนเทนต์สื่อสารไปยังผู้ติดตามแล้ว เราต้องโต้ตอบกับผู้ติดตามด้วยค่ะ คอยตอบคอมเมนต์ คอยสังเกตการกดไลค์ คลิปไหนดี คอนเทนต์ไหนโดนใจ เราจะได้นำมาพัฒนากันต่อได้ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า Influencer ยุคนี้เนี่ยโดนจับโป๊ะกันง่ายมากๆเลยนะคะ ดังนั้นการทำรีวิวแบบ Real User รีวิวจริงใช้จริงก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เราจึงจำเป็นต้องใส่ความรู้สึกของเราลงไปในรีวิว เพราะเมื่อไหร่ที่เราเฟกเนี่ย ประตูแห่งการเป็น Influencer ของเราก็จะถูกปิดลงแน่นอนค่ะ ตอนนี้โซเชียลมีเดียที่มาแรงแล้วก็ mass มากๆนะคะ นั่นก็คือ TikTok ค่ะ TikTok มีอัตราการเติบโตเร็วมากที่สุดในโลก และมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 1,000 ล้านครั้งเลยทีเดียวค่ะ เพียงแค่ทำคลิปสั้นๆ 15 วินาที ซึ่งพื้นที่ตรงนี้จะทำให้เหล่า Influencer มีตัวตนขึ้นมาและสร้าง awareness ในเชิง Marketing ได้ด้วย และอีกหนึ่งช่องทางยอดฮิตก็คือ YouTube ค่ะ ที่ใครๆก็ผันตัวเป็นยูทูบเบอร์กันทั้งนั้น เพราะ YouTube เป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ที่มีผู้ใช้มากถึง 1,000 ล้านคนทุกๆเดือน แถมยังเข้าถึงได้ง่ายทุกที่ทุกเวลาอีกด้วย แค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า Influencer มีความสำคัญกับการทำ dropshipping ขนาดไหน ถ้าอยากให้ยอดขายพุ่งขึ้นกว่าเดิมเนี่ย อย่าลืมทำความรู้จักกับการใช้ Influencer ในการโปรโมทร้านของคุณนะคะสำหรับตอนต่อไปของ Youpikker Marketing เราจะมีเทคนิคการตลาดออนไลน์อะไรดีๆมาบอกอีก อย่าลืมติดตามผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube Youpik Thailand นะคะ
Youpik เป็น social commerce อันดับแอปสุดฮิต Youpik โหลดเลย โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สแกน QR Code เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และสอบถามรหัสคำเชิญจากผู้ที่ส่งลิ้งก์ให้ท่าน เพื่อรับคูปอง 30 บาทฟรี กดติดตาม กดกระดิ่ง และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ